ฮัลโหลค่ะ สวัสดีค่ะ Aoffy Maxim นะคะ ขณะนี้กี่โมง
เช้าเลยอีดอก
พูด ไปห้วยขวางตีเบ็ดเสร็จนะ ไปห้วยขวางใช่ไหม นวด อีนี่ดูดวง6 โมงเช้ากลับบ้านกลับคอนโดก็ยังไม่ได้นอน แต่ว่าไปแอบซื้อพวงมาลัยมาไหว้พระนะคะ เพราะเมื่อกี้ไป ไหว้สักการะมาที่องค์พระพิฆเนศนะคะ ก็ได้นี่ อันนี้เป็นพระประจำวันเกิดออฟฟี่นะคะ วันจันทร์ดูข้างใน อันนี้วันจันทร์นะ เมื่อกี้มีรองเท้าเซลล์500ทุกคู่ในนั้นโอ้ลดมาก อันนี้เป็นพระพิฆเนศ องค์พระพิฆเนศนะคะ ก็เอามาบูชาไว้ที่ห้อง แอบไปซื้อพวงมาลัยมาถวาย
เยอะมากพวงมาลัยไม่รู้ว่าไหว้ทั้งคอนโดหรือเปล่า
นะคะ ก็ หยุดพูดทำบุญโอเคปะ
ดูดิอย่างกับไหว้พ่อไหว้แม่
นี่ ก็แม่ไม่อยู่ปกติเวลาซื้อพวงมาลัยจะให้แม่ด้วยตลอด กูจะซื้อมะลิล้วนให้แม่ตลอด มึงอย่ามาว่าแม่กูนะกูตบนะ ไปจุดกำยามหอมฉุย
ใส่สองอันแต่จุดอันเดียว
ประหยัด แล้วชงน้ำชาอะไรอย่างงี้ก็ไหว้พระนะคะ ก็อย่าลืมสวดมนต์ไหว้พระกันนะคะ
มัว
ก็วันนั้นไป วัดที่ไปกับพวกออโต้แองเจิลก็ได้นี่ เป็น หลวงพ่อโตมานะคะได้มา2อันก็เลยเอามาวางไม่รู้ไม่มีที่วางอะไรอย่างนี้นะ ก็มี <laughs> ควานช้าง นอนตาย
เหนื่อยมากค่ะ
ดูดวงเป็นชั่วโมงอ่ะเป็นอะไร นี่ดีใจอ่ะดูถ้วยรางวัลไหม Miss VIP ค่ะ2013 ก็คือก็ไม่ได้โกงใครมาหรอกนะคะก็ได้แฟนคลับอะซื้อดอกกุหลาบให้จริงๆอะชนะตั้งแต่รอบแรกและ รอบที่2ก็ยังจะชนะอยู่นะคะไม่เหมือนใครบางคนหรอกค่ะแหมทำเป็นบอกไม่โกงเดี๋ยวกูเจอหน้านะอีดอกเก่งแต่ปากเดี๋ยวก่อน ตายแล้วทำบุญไม่ได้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  โชว์ถ้วยนะเนี่ยดูบ้างว่าทำเพื่อใครทำเพื่อแฟนคลับ ไม่ใช่หรอกมาอวดเราอยากอวด
อ่าหยอกสนุก
ถ้วยปุ๊บบาลากุปั๊บ ก็ดูเรื่องอะไรกันอยู่ก็ไม่รู้นะคะก็ไปเช่าหนังมาดู
โนไว้
นะก็ คลิปนี้มันอะไรเนี่ยคลิปนี้อัดทำไมอ๋อชวนทำบุญเพราะชวนสวดมนต์ไหว้พระนั่งสมาธินะคะก็คือถ้าไม่ได้ไปวัดหรือว่าอะไรใกล้วันเข้าพรรษาแล้วนะคะก็เดี๋ยวหยุดกัน ไม่ได้กินเหล้ากันก็ทำบุญกันนะคะเพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข
แจกฝากชุมชนทั้งหลาย
ใช่เพราะว่า รวยแค่ไหนมีบ้านกี่หลังมีเมียกี่คนหรืออะไรตายไปเอาไปไม่ได้ทั้งนั้นยกเว้นบุญกุศลเท่านั้นจำไว้ โอเคไหม ไปแล้วยังไม่ได้นอนเลยเดี๋ยวจะนอนแล้วนะคะเพราะว่าเดี๋ยวทำงานตอนเที่ยงอีกโอเคปะ ใครจะรู้มั้งว่ากูเกาตูด ไม่มีใครรู้ อุ้ยไม่ได้เดี๋ยวล้างมือก่อนเดี๋ยวไหว้พระนะคะพวงมาลัยสวยมากเลยออฟฟี่ชอบอะไรสวยถวายพระนะคะจะได้จิตใจเบิกบาน